เคยแต่งหน้าสวยตั้งแต่เช้าแต่พอตกบ่าย หน้ามันเมคอัพไหลรองพื้นแยกชั้นเหมือนนั่งรถผ่านพายุฝนมาใช่ไหมคะ แล้วเคยสงสัยไหมคะแล้วบล็อกเกอร์แต่งหน้าทำไมหน้าถึงแน่นตลอดวันทั้งถ่าย vlog ทั้งออกงาน ความลับอยู่ที่อะไรรู้ไหมคะ สเปรย์เซ็ตเมคอัพค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสวยงามสมใจ วันนี้สมใจจะพาทุกคนมาเปิดเคล็ดลับเมคอัพที่คนแต่งหน้าประจำห้ามมองข้ามเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เรากำลังพูดถึง setting spray หรือสเปรย์เซ็ตเมคอัพผลิตภัณฑ์ที่อาจดูเหมือนไม่จำเป็น แต่จริงๆ แล้วจำเป็นมาก สาวๆ เคยใช้สเปรย์เซ็ตเมคอัพไหมคะ ใครยังไม่เคยใช้ลองพิมพ์ ยังไม่เคย ในคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วใครที่ใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ายังมันหน้ายังหลุดอยู่ลองมาฟังกันค่ะ ว่าต้องเลือกใช้ยังไงและพ่นยังไงให้ติดทนจริง ทำไมต้องใช้สเปรย์เซ็ตเมคอัพ มันช่วยล็อกเมคอัพทุกชั้นให้อยู่กับเราไปทั้งวัน เหมาะกับคนที่ต้องออกนอกบ้านนานๆ หรืออยู่ในอากาศร้อน บางสูตรยังช่วยความมันลดความแห้งและเติมความชุ่มชื้นอีกด้วย วิธีเลือกสเปรย์เซ็ตเมคอัพ ผิวมัน เลือกแบบ matte หรือ oil control ผิวแห้งเลือกสูตร hydrating หรือ dewy finish งานผิวธรรมชาติ dewy glow สำหรับลุคใส ๆ ไม่แป้ง งานหน้าแน่น extra hold หรือ long wear setting spray วิธีใช้ให้ได้ผลจริง เขย่าขวดก่อนใช้ทุกครั้ง ถือห่างจากใบหน้าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร หลับตาแล้วพ่นเป็นรูป X และ T เพื่อกระจายทั่วใบหน้า ปล่อยให้แห้งเองห้ามซับห้ามพัดแรง ใช้ก่อนออกจากบ้านและระหว่างวันก็สามารถฉีดซ้ำเพื่อ refresh ได้ค่ะ วันนี้เราได้รู้กันแล้วนะคะว่าสเปรย์เซ็ตเมคอัพไม่ใช่แค่ item เสริมแต่คือตัวช่วยล็อกลุคความสวยของเราให้แน่นตลอดวัน เลือกให้เหมาะกับสภาพผิวใช้ให้ถูกวิธีแล้วเมคอัพของคุณจะสวยเหมือนเพิ่งแต่งเสร็จใหม่ๆ ทั้งวันแน่นอน หากใครได้ลองแล้วรู้สึกว่าสเปรย์เซ็ตเมคอัพเปลี่ยนชีวิตโพสต์เล่าประสบการณ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกด subscribe และเปิดกระดิ่ง เพราะทุกสัปดาห์สมใจจะมีเคล็ดลับดีๆ มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจ ทางช่องสวยงามสมใจบ๊ายบายค่ะ